พี่ชะเอมเดี๋ยวหญิงจะให้ดูอันนี้ค่ะ วันนี้รู้สึกอยากใส่ไซส์เดียวตัวนี้มากเพราะว่าร้อนมาก แต่ว่าประประเด็นคือมันยังไม่ได้รีดนะคะ แล้วหญิงจะต้องรีบออกไปข้างนอกแล้วอะเตารีดไอน้ำนะไม่ถึง ห้า นาทีอ่ะไม่ถึง สาม นาทีเลยอะแป๊บเดียวมันร้อนค่ะ คลิปนี้ไม่มีการ reverse ภาพให้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้คือรีดแบบธรรมชาติเลยคำถามคือหลังจากรีดเสร็จแล้วผ้าจะชื้นไหมบอกก่อนเลยว่าผ้าจะมีความชื้นนิดเดียวค่ะ แต่นิดเดียวจริงๆนะ แล้วใส่ปุ๊บเดี๋ยวก็แห้งอ่ะเออช่วยดีซะอีกค่ะ เพราะว่าบางผ้าบางชนิดอ่ะเราซักไว้นานแล้วอาจจะมีกลิ่นอับหรือในตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆเนาะพี่สามารถที่จะแบบว่าใช้ไอน้ำเนี่ยฆ่าเชื้อโรคได้เดี๋ยวคลิปหลังยิงคอรีหน่อยแล้วกันค่ะเดี๋ยวกลัวพี่ๆจะเบื่อเอาแต่อยากให้เห็นจริงๆนะคะ ว่าความยับระดับเนี้ยเตารีดตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะ แล้วประเด็นคือตัวนี้มันมีใบรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ หากเสียชำรุดหรือว่าเกิดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อร้านค้าเขาขอคืนสินค้าเคลมคืนได้เลย แต่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ถ้าเกิดกดในคลิปนี้ใช่ไหมคะ หลังจากที่ได้รับสินค้าแล้วลอง test ลองใช้ดู ไอ้น้ำไม่ออกมีปัญหาไฟไม่เข้าอะไรต่างๆนะคะ ภายใน แปด วันทำเรื่องคืนสินค้าเขาคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะ ก็มีแต่ TikTok นี่แหละค่ะที่รับประกันสินค้าแบบนี้แบบแฟร์ๆให้เราเลยอะแล้วหญิงก็แฟร์มากหญิงอยากให้ลูกค้ากดไปจริง ๆนะคะ